สวัสดีจ้าพี่น้องปองปายสุขุสุคน อันสิเตรียมของใส่บาตร ตักแกงตักหยังใส่ถุงแล้ว อันนี้ก็สิได้เก็บล้างเนาะพี่น้อง ตักแกง ใส่ถุงเรียบร้อย วันนี้แกงเขียวหวาน พี่น้อง <coughs> แกงใส่ถุงเรียบร้อยแล้วอันนี้ก็สิเอามาล้าง แต่งของใส่บาตร แก้วกาแฟก็บ่ทันได้ล้างอยู่พี่น้อง เดี๋ยวใส่บาตรเรียบร้อย จั่งสิขึ้นมาล้าง เด้อพี่น้อง มีนมมีขนมมีน้ำเนาะมีแกง พี่น้องจ้า ใส่บาตรนำกัน โดนๆได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง ว่า ใส่บาตรผู้ลางคนก็สิว่าโอ้ยยายนี่ไปไสคือบ่เห็นใส่บาตรเนาะบ่เห็นลงคลิปลงหยังใส่เอ่อถ่ายลง ซุมื้อซุมื้อหลายก็ย้านพี่น้องเบื่ออย่าฟ้าวเบื่อฟ้าวนายกันเด้อจ้ะอืมคันเห็นตั้งแต่ว่าอั่น ลงคลิปก็สิใส่แต่บาตรใส่แต่บาตรบ่มีคลิปหม้องอื่นสิถ่ายแล้วติ เว้าตามจริงก็มีอยู่จ้ะ คอนเทนต์อยู่หม้อง มีอยู่ซุหม้องมีอยู่รอบข้าง แต่ว่ามันขึ้นอยู่กับว่า เวลาเนาะพี่น้องเวลาเฮาสิอำนวยความสะดวกให้เฮาบ่เฮาสิได้ไปหม้องหั้นหม้องนี้บ่เพราะว่า <coughs> เดี๋ยวนี้เลี้ยงหลาน ไปกลับมาแล้วก็ฟ้าวมาเฮ็ด สิ่งไหนที่มันสำคัญที่ยายนี่สิต้องเร่งเฮ็ดเนาะพี่น้อง <laughs> ที่ต้องฟ้าวเฮ็ดอืม มันก็มีหลายหม้องหลายมุมหลายหม้องให้เฮาไปเฮ็ดอยู่แต่ว่ากลับมาก็ต้องมาเฮ็ดงานบ้านแหน่ก็ทึ่งตั้งเที่ยก็ลืมบ่มีเวลาจับกล้องจับหยังซี้เนาะพี่น้องเนาะก็คิดฮอดพี่คิดฮอดน้องคือเก่าถามว่าคอนเทนต์มีอยู่ซุหม้องก็แม่นอยู่จ้ะ เฮ็ดแต่ว่าเฮ็ดคอนเทนต์เฮ็ดให้มันสร้างสรรค์เฮ็ดให้ บ่ให้คนได้เว้าได้ว่าเนาะพี่น้องลูกเต้าเฮาก็หลายสิไปเฮ็ด คือจั่งเขาเจ้าโอ้ยข้อยทาแป้ง <laughs> ขาวออกรอบอยู่ซุหม้อง อย่าเฮ็ดให้คนได้เว้าได้ว่าเฮ็ดจั่งซี้ก็นี่แต่ว่ายายนี่ก็ ลางเที่ยคอนเทนต์ยายนี่ก็ตันคือกันล่ะแต่ว่ามันมีรอบข้างอยู่พี่น้อง แต่ว่าความคิดเฮาสิเฮาสิไปคิดเฮ็ดอิหยังแหน่เฮ็ดอันใดแหน่นะคอนเทนต์อยู่รอบข้างอยู่ก็จริงเนาะพี่น้อง แต่ว่าก็สิพยายามเฮ็ดคอนเทนต์เฮ็ดให้มันได้คือเขาเจ้าเฮ็ดให้ได้คือจั่งเว้าง่ายๆคือรุ่นพี่ <laughs> รุ่นพี่เพิ่นสร้างรายได้ทางอากาศเนาะเฮาก็สิพยายามเฮ็ดให้มันหม้องหั้นให้มันได้ให้มันผ่านเนาะพี่น้องอือถามว่าเงินในอากาศมีจริงบ่ได้ยินแต่เพิ่นว่าเพิ่นก็ว่าเพิ่นได้แต่ว่า เฮาอยาก เฮาอยากได้เว้าได้เต็มปากอีหลีก็คือเฮาสำเร็จอือยายนี่สำเร็จยายนี่ได้ ยายนี่ก็สิได้เว้าเต็มปากเต็มคำอืมแต่คนอื่นเพิ่นบอกว่าได้อืมเพิ่นได้หลาย แต่เฮาบ่ทันได้ได้เฮาอย่าฟ้าวเว้าว่า อันใดอีหลีเฮาก็ฮู้อยู่ว่าเพิ่นได้เนาะแต่ว่าเรื่องเป็นจริงเฮาต้องผ่านแล้วเฮาต้องได้เฮาต้องออกมาเว้าคือเพิ่นเนาะพี่น้อง เอาล่ะค่ะบ่เว้าหลายยายห่าง สิลงไปใส่บาตรก่อนพี่น้องมาโมทนาสาธุบุญนำกันเด้อจ้ะ แค่นี้ละจ้าพ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ